ห้า มือถือนะผมในงบประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะก็ในวันนี้นะครับผมก็ก็จะมาแนะนำมือถือกันนั่นเองนะครับผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเดือนสิงหาคมนะผมในสี่มือถือเอ้ยห้ามือถือนะผมในงบ สี่พัน นั่นเองนะครับผมโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะเราเริ่มกันเลยดีกว่านะผมนะไปกันนะฮะโอเคครับผมสำหรับรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Poco เอ็ม เจ็ด นั่นเองนะผมซึ่งตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วเลยนะครับผมโอ้โหค่อนข้างใหญ่เลยนะครับส่วนความละเอียดเนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองส่วน refresh rate หน้าจอเนี่ยให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เลยนะครับแล้วก็ ไอ พี rating ในรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ ส่วนตัวเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Android สิบห้าเนาะครอบด้วย Hyper โอ เอส เวอร์ชันสอง ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งศูนย์ ในเรื่องของ Micro เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องนอกอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับผมเออแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยที่เอ่อ Full เอช ดี สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านเนาะแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะผมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองในเรื่องของราคานะครับตัวนี้ในแรมหกกิกความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็คลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะฮะแล้วก็มาถึงรุ่นที่สองแล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Realme ซี เจ็ด ห้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็ตัวสเปคเครื่องเนาะตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับความละเอียดที่ เอช ดี นั่นเองนะผมหรือว่า เจ็ดสองศูนย์ Refresh rate หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้นะผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า ส่วนตัวเวอร์ชัน Android เนาะจะเป็น Android สิบห้า นะครับครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra เนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ในเรื่องของ Micro เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้านเนาะงานวิดีโอเนี่ยทั้งหน้าและหลังเลยนะอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเองในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับแรมแปดกิกเอ้ยแรมหกกิกความจุหนึ่งร้อยสิบแปดอยู่ที่หนึ่งเอ้ยสี่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนาะก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะครับผมแล้วก็ในรุ่นที่สามในรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นตัว Tecno Pova หก Neo นั่นเองเนาะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองในเรื่องของ refresh rate หน้าจอก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ไอ พี rating ในรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี ห้าสิบสาม แล้วก็ตัว Android เนาะจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่ ครอบด้วย HiOS สิบสี่ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง Micro เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้อยู่แล้วนะผมเพราะว่ามันก็นั่นแหละแบตเยอะเหมือนกันนะฮะรุ่นนี้ ตัวกล้องเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเนาะแล้วก็งานวิดีโอเนี่ย สอง เค สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะผมส่วนกล้องหน้าเนี่ยแปดล้านเนาะแล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงเป็นสตูดิโอรูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่เลยนะผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจัดเต็มเลยนะผมอยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะผมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองในเรื่องของราคานะผมตัวนี้นะครับแรมแปด storage สองร้อยห้าสิบหกกิกอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็คลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยแล้วก็ในรุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Honor เอ็กซ์ หก สี่ เนาะตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกจุดหกหนึ่ง นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว เจ็ดสองศูนย์ เนาะแล้วก็ refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี rating เนาะหรือว่าทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยตัวนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ เวอร์ชัน Android เนาะจะตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย Magic โอ เอส เก้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra เนาะมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ในเรื่องของ Micro เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับกล้องหน้า ห้า ล้าน งานวิดีโอก็ Full ที่ สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้ที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเองในเรื่องของราคาเนาะตัวนี้ในแรมหกกิกความจุหนึ่งร้อยสิบแปดอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็คลิกที่ตัวตาก้า YouTube ได้เลยแล้วก็รุ่นสุดท้ายในวันนี้นะผมจะเป็นตัว Samsung Galaxy เอ สิบหก นั่นเองนะผมแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น แอล ที อี นะครับก็ตัวสเปคเครื่องเนาะตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเอง Refresh rate หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ตัว ไอ พี rating เนาะจะเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ เวอร์ชัน Android รุ่นนี้จะเป็น สิบสี่ แล้วเนาะแล้วก็ One ยู ไอ เป็นเวอร์ชันเจ็ด แล้วนะครับ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ในเรื่องของ Micro เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่เลยนะครับตามปกติเลยเนาะกล้องเนี่ยสามตัวเลยนะครับ main หลัก ห้าสิบ ล้านเนาะ ultra wide ห้า ล้าน macro สอง ล้านพิกเซลส่วนตัวกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ สิบสาม ล้านนั่นเองในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยก็ Full เอช ดี สามสิบ ทั้งหมดเลยนะครับหน้าและหลังนั่นแหละแล้วก็รูแจ็คเนี่ยรุ่นนี้ตัดออกไปแล้วนะครับผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เนาะแล้วก็ตัวราคานะครับเนี่ยตัวนี้นะผมแรมสี่ หนึ่งร้อยสิบแปดนะผมเอออยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านสนใจก็สามารถคลิกที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมหรือว่าตัวตะกร้าทุบได้เลยนะครับโอเคผมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามไปสงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผมโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม